ว่าภาพนี้คืออาชีพอะไรคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ทหาร ปกป้องบ้านเมือง ต่อไปคือ อาชีพอะไรคะ อ้าว ถูกต้องค่ะ ตำรวจปราบปรามผู้ร้าย ต่อไป อาหารนี้เราเห็นกันอยู่ทุกวันเวลามาโรงเรียน คุณครูนั่นเอง หล่อเชียว อ้าว อาชีพนี้เราเห็นที่โรงพยาบาลค่ะ ก็คือคุณหมอ และเราก็เห็นอีกอาชีพหนึ่งคือ น่ารักไหมคะ อาชีพนี้ก็คืออาชีพนางพยาบาล อาชีพต่อไปก็คือ แต่งตัวเท่ อยู่บนเครื่องบินก็คือนักบินหรือว่ากัปตัน ต่อไปก็คืออาชีพมีรถดับเพลิงด้วย พนักงานดับเพลิงถูกต้องแล้วค่ะ อ้าว แต่งตัวเท่ๆ ขับ ขับรถรับส่งผู้คนก็คือ วินมอเตอร์ไซค์ อันนี้อาชีพทำอาหารให้เราทานก็คือเชฟค่ะ ถูกต้อง กระดูกสันหลังของประเทศชาติก็คืออาชีพอะไรคะ ชาวนาค่ะ เก่งมากเลย ต่อไป สร้างบ้านให้เราอยู่ สร้างสิ่งต่างๆก็คือ วิศวกร ถูกต้องแล้วค่ะ อ้าว เวลาเกิดอุบัติเหตุเราจะเห็นอาชีพนี้ค่ะ อาชีพอาสาสมัครกู้ภัย อ้าว ต่อไป เด็กผู้หญิงชอบแต่งตัวสวยๆ ก็คืออาชีพอะไรคะ ทำงานบนเครื่องบิน แอร์โฮสเตส อ้าว อันนี้เด็กๆชอบ ชอบเข้าไปเจอไหมคะ พนักงานเซเว่นไงคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ว้าว สำหรับนักซิ่งก็คือ อาชีพนักแข่งรถค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะมีนิทานให้เด็กๆดูเชิญได้เลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
น้องเป็ดอินดี้ ตอนโตขึ้นหนูอยากเป็น
วันนี้ที่โรงเรียน คุณครูสอนให้น้องเป็ดอินดี้และเพื่อนๆ รู้จักคำว่า อาชีพ คุณครูอธิบายว่า อาชีพคือหน้าที่ของทุกๆคนในสังคม อย่างน้องเป็ดและเพื่อนๆเองก็มีอาชีพเป็นนักเรียน ซึ่งมีหน้าที่ตั้งใจเรียน เมื่ออธิบายจนจบแล้ว คุณครูก็ถามว่า
เอาล่ะ มีใครยกตัวอย่างอาชีพอื่นๆได้บ้างจ๊ะ
เด็กๆได้ยินก็ยกมือแย่งกันตอบ
คุณแม่หนูทำอาชีพค้าขายค่ะ ขายขนมเค้ก ขนมปัง แล้วก็น้ำปั่น
คุณพ่อผมเป็นหมอครับ มีหน้าที่รักษาคนป่วยคนเจ็บที่โรงพยาบาล
ของหนูเป็นครูค่ะ สอนวิชาภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียนในต่างจังหวัด
เก่งมากเลยจ้ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นครูจะให้ทุกคนไปคิดดูนะจ๊ะ ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรกัน แล้วทำไมถึงอยากทำอาชีพนั้น แล้วพรุ่งนี้มาตอบครู อันนี้ไม่ใช่การบ้านนะจ๊ะ แต่เป็นหัวข้อที่ครูอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะ
แล้วคุณครูก็บอกเลิกชั้นเรียน เด็กๆจึงเก็บของเข้ากระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้าน แต่น้องเป็ดยังทำหน้าครุ่นคิดอยู่ เพราะเมื่อครู่ที่ครูถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องเป็ดยังคิดไม่ออกเลย
แล้วพรุ่งนี้จะตอบคุณครูว่ายังไงดี
น้องเป็ดรู้สึกสงสัยว่าจะมีใครเป็นเหมือนตัวเองหรือเปล่า จึงถามเพื่อนๆว่า
นี่นี่ ทุกคนคิดกันได้แล้วหรอว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ยังไม่แน่ใจเลย บอลลูนอยากเป็นครูเหมือนแม่ แต่ก็อยากเป็นหมอเหมือนพ่อนะ
ส่วนเราอยากเป็นชาวสวนเหมือนคุณยาย บ้านคุณยายทั้งกว้างทั้งใหญ่ ปลูกต้นไม้ผลไม้เก็บกินสดๆนะ หืม อร่อยมาก
โอ้โห ดีจังเลย คุณแม่เคยบอกว่าร้านขนมที่บ้านทำมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย คุณแม่รับช่วงมา เราก็คงต้องรับช่วงต่ออีกทีนะจ้า
เมื่อได้ฟังคำตอบของเพื่อนๆแล้ว น้องเป็ดก็คิดตาม
ทุกคนมีอาชีพที่อยากทำกันแล้วทั้งนั้นเลย แต่น้องเป็ดยังคิดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้บอกคุณครูไปว่ายังคิดไม่ออก ต้องโดนเพื่อนๆหัวเราะเยาะแน่ๆเลย
ตกค่ำเมื่อใกล้จะได้เวลานอน คุณแม่ก็มาถามน้องเป็ดว่า
น้องเป็ด ทำการบ้านเสร็จหมดแล้วหรือยังจ๊ะลูก ได้เวลาเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะ
เมื่อคุณแม่เตือน น้องเป็ดจึงนึกขึ้นได้ว่าลืมการบ้านไปหนึ่งชิ้น ซึ่งการบ้านนั้นก็คือการตอบคุณครูว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เมื่อนึกขึ้นได้ น้องเป็ดก็ตอบคุณแม่ว่า
น้องเป็ดลืมไปเลยค่ะ ว่าคุณครูให้กลับมาคิดว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องเป็ดยังไม่รู้เลยว่าอยากทำอะไร เพื่อนๆบางคนก็อยากทำอาชีพเดียวกับพ่อแม่ตอนโต บางคนก็บอกว่าจะเป็นชาวสวนเหมือนคุณยาย
แล้วน้องเป็ดก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่าเพื่อนๆบอกว่าอะไรบ้าง เมื่อคุณแม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็บอกกับน้องเป็ดว่า
อืม แม่เองตอนเป็นเด็กอายุเท่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันจ้า น้องเป็ดจะคิดไม่ออกก็ไม่แปลกหรอก ไม่ใช่แค่น้องเป็ดคิดไม่ออกหรอกนะ หลายคนที่อายุมากกว่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
พรุ่งนี้น้องเป็ดจะบอกคุณครูว่ายังไงดีล่ะคะ
ก็ตอบไปตามตรงสิจ๊ะ ว่าน้องเป็ดคิดยังไง ตอนนี้ให้น้องเป็ดหาสิ่งที่ชอบ สิ่งที่อยากเรียนก่อนก็พอแล้ว คุณครูก็บอกไม่ใช่เหรอจ๊ะ ว่านี่ไม่ใช่การบ้าน มันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดหรอก
จริงด้วยสิ นี่ไม่ใช่การบ้านนี่นา เราตอบไปตามตรงก็พอแล้ว
พอคิดได้แบบนี้น้องเป็ดก็สบายใจขึ้น หายกังวลไปเยอะ แล้วจึงรีบเข้านอน ในชั่วโมงเรียนวันรุ่งขึ้น เด็กๆถูกเรียกให้ตอบทีละคน แต่ละคนตอบอย่างมั่นใจ พร้อมกับเหตุผลที่อยากทำอาชีพนั้นๆ อย่างเช่น ชอบกินขนม ก็อยากเป็นคนทำขนม หรือเห็นคุณพ่อทำงานอย่างขยันขันแข็ง ก็อยากทำอาชีพเดียวกับคุณพ่อส่วนน้องเป็ดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ก็นั่งกระสับกระส่าย เพราะว่าดูเหมือนเพื่อนๆทุกคนจะคิดได้หมดเลยว่าอยากเป็นอะไร
เอาล่ะ ตอบได้ดีมากจ้ะ ต่อไปน้องเป็ดพูดได้เลยจ้า
น้องเป็ดได้ยินคุณครูเรียกก็สะดุ้ง เพราะมัวแต่คิดมากเลยไม่รู้ว่าถึงคิวตัวเองแล้ว น้องเป็ดลุกขึ้นตอบคำถามอย่างตะกุกตะกักเล็กน้อย
อืม น้องเป็ดยังไม่รู้ค่ะ ตัวเองโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร แต่คุณแม่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบตอนนี้ ให้น้องเป็ดตั้งใจเรียน ลองทำอะไรหลายๆอย่างที่สนใจ เพื่อหาว่าเราชอบอะไร ถนัดอะไร เมื่อรู้ว่าเราถนัดอะไรหรือชอบอะไรแล้ว เราก็จะรู้อาชีพที่ใช่สำหรับเราค่ะ
คุณครูได้ยินคำตอบของน้องเป็ดก็ยิ้มให้ แล้วอธิบายให้เด็กคนอื่นๆเข้าใจ
ที่น้องเป็ดพูดถูกต้องแล้วจ้ะ บางคนรู้แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ค่อยๆหาคำตอบไปนะจ๊ะ
น้องเป็ดได้ยินแล้วก็โล่งอก ดีใจที่ตอบคุณครูตรงๆ เหมือนที่คุณแม่แนะนำ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆคนอื่นที่ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็บอกคุณครูว่าจะเริ่มคิดอย่างจริงจัง แล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนที่น้องเป็ดพูด เพื่อนๆคงเคยถูกผู้ใหญ่ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันมาบ้างแล้ว หลายคนก็ตอบได้ หลายคนก็ตอบไม่ได้ และก็อาจจะมีบางคนที่อยากทำหลายๆอาชีพ ซึ่งคำตอบเหล่านี้ไม่มีคำว่าผิดเลยนะคะ เหมือนอย่างที่น้องเป็ดพูดนั่นแหละค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยากทำอะไรก็ต้องลองทำหลายๆอย่าง ไม่แน่ว่าอะไรที่เราไม่เคยลองทำอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ถนัดจนกลายเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับเราในอนาคตก็ได้นะคะ